คลิปที่แล้วที่ผมทำการขัดสีที่ถูกวิธีก็คือการไม่เอียงใบนะครับให้ใบมันขนานกับผิว มีเพื่อนในช่องถามว่าแล้วการขัด ระหว่าง ดี เอ กับ Rotary ต่างกันยังไงนะครับดูภายนอกเนี่ยแทบจะไม่ต่างนะครับหรืออาจจะมีแค่บางยี่ห้อที่เขาใส่ไว้เลยว่าอันนี้เป็นเครื่อง ดี เอ หรือเป็นเครื่อง Rotary นะครับ ดี เอ ก็คือย่อมาจากคำว่า Dual Action นะครับที่ผมถืออยู่เนี้ยก็คือ Rotary การทำงานของมันก็คือหมุนไปในทางเดียวนะครับเพราะฉะนั้นมันจะมีแรงกระทำเนี่ยมากกว่าตัว ดี เอ มันก็จะสร้างผลลัพธ์เรื่องการขัดลบรอยเนี่ยได้ไวกว่า แต่ผลเสียของมันเนี่ยก็คือพอมันหมุนไปในทางเดียวนะครับ เพราะฉะนั้นแรงกระทำของมันเนี่ยจะถูกกดไปที่ในจุดเดียว เพราะฉะนั้นถ้าเกิดเราขัดแรงแล้วก็จี้นานจนเกินไป มันก็มีผลทำให้เกิดสีไหม้ได้นะครับได้รับความเสียหายได้ รวมถึงการขัดเอียงใบนะครับ คือยังไม่เป็นมืออาชีพเนี่ยขัดเอียงใบก็จะสร้างรอยริ้วแสง เพราะฉะนั้นเครื่อง Rotary จะเหมาะกับมือเก่าหรือมืออาชีพ หรือว่าคนที่ขัดมานานแล้วนะครับ แต่ถ้าเป็นมือใหม่ ยังไม่ชำนาญแนะนำตัวนี้ก็คือเป็นตัว ดี เอ นะครับ ดี เอ Dual Action ที่ใช้ชื่อนี้เพราะว่ามันถูกทำออกมาเพื่อให้มีแรงทั้งแบบหมุนวนกลม และแรงสั่นบวกกับหมุนเป็นวงรี เพราะฉะนั้นผลลัพธ์ที่ได้เนี่ยมันจะไม่ถูกแรงกระทำกดไปที่ตำแหน่งเดียวตลอดเวลา เพราะฉะนั้นมันจะลดปัญหาเลยครับ เรื่องสีไหม้รอยริ้วแสง มือใหม่ผมแนะนำรวมถึง Promaker ทุกสาขานะครับ เราใช้เครื่อง ดี เอ ทุกที่เราไม่ใช้ Rotary เลย เพราะอะไร เพราะว่าเราพบแล้วว่าการใช้น้ำยาที่ถูกวิธีใบขัดถูกต้อง สามารถใช้ ดี เอ ขัดลบรอยต่างๆ ทั้งเริ่มต้นทั้งระดับกลางทั้งระดับลึกได้เช่นกัน และสามารถเคลือบสีได้ด้วย แล้วผลเสียของมันแทบไม่มีเลย ก็คือเรื่องผิวไหม้เรื่องริ้วแสงเนี่ยตัดทิ้งไปเลยดังนั้นเหมาะกับมือใหม่ รวมถึงมืออาชีพด้วยครับ ส่วนใหญ่ก็หันมาใช้ ดี เอ กันเยอะมากครับทุกวันนี้ ยังไงก็ฝากไว้ด้วยเพื่อนถ้ามีคำถามอะไรเพิ่มเติมก็พิมพ์ไว้เลยครับ เดี๋ยวผมจะรวบรวมข้อมูลแล้วก็มาตอบให้นะครับ